เบิร์ดเคลื่อนไหวหลังตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมนิดา ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แถลงสรุปคดีที่สังคมจับตาอย่างต่อเนื่อง กับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา โดยมีใจความว่า การเสียชีวิตของแตงโมนิดาเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่ใช่อุบัติเหตุและฆาตกรรม ซึ่งแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ อีกทั้งบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณขาขวา สอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือ แต่เรื่องฉี่ท้ายเรือจริงหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้ โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโมนิดาแล้วนั้น ด้านเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพคู่กับแตงโมนิดา พร้อมกับข้อความว่า Miss you so much รวมไปถึงในอินสตาแกรมสตอรี่ของเบิร์ดโพสต์ภาพช่อดอกไม้สีขาวและรูปหน้าเศร้า รวมถึงสตอรี่คลิปวิดีโอที่น้ำทะเลกำลังพัดเข้ามาชายฝั่ง พร้อมกับคำว่า you โดยมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเบิร์ดเป็นจำนวนมากอาทิเช่น เป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ดค่ะ เชื่อในเรื่องของความดีของพี่ทั้งสองคน เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ